MINI MPV รถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่ง ราคาถูกผ่อนสบาย น่าใช้สภาพดี เครดิตดี ฟรีดาวน์กับรถครอบครัวที่น่าครอบครอง สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้มีอีกหนึ่งคัน หนึ่งรุ่นที่น่าสนใจและที่สำคัญนะครับ ราคา safe ราคาประหยัดกับรถ MINI MPV รถอเนกประสงค์ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ อีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันที่น่าใช้น่าเป็นเจ้าของ วันนี้ฟิลอยู่กับ HONDA MOBILIO นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า รุ่น RS นะครับ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับ วันนี้บอกเลยว่าราคาสุดพิเศษสุดคุ้มอย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้ฟิลมีการรีวิวไปแล้วนะครับ คันสีขาวปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวนั้นราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้ถ้าใครต้องการที่แบบว่าอยากได้ราคาที่ถูกลงมาอีกสักแสนหนึ่งนะครับ ขอเป็นปี สิบห้า นะครับ สภาพยังคงสวย ยังคงน่าใช้ ยังคงน่าเป็นเจ้าของ วันนี้จะพามาดูคันนี้กันเลยนะครับ คันสีดำ ราคาโดนใจมากๆนะสำหรับคันนี้นะครับ Mobilio นะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ แอล สิบห้า นะครับผมเป็นพวกรุ่นเดียวกันหรือว่าโครงสร้างเดียวกันกับพวก Jazz นะครับ พวก Honda City พวก Honda Freed มาดูกันที่โฉมภายนอกของตัวรถนี่ ให้ดูกันชัดๆ ให้ดูกันจะๆเลยนะฮะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับ มีสมาชิกในครอบครัวหลายท่านนะครับ มีเด็กๆ มีผู้สูงอายุนะครับ ห้าหก ท่าน คันนี้ไปได้ เพราะว่าคันนี้ เจ็ด ที่นั่งนั่นเองนะครับ ด้านหน้าของตัวรถสำหรับรุ่นนี้นะครับผมมาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะครับ คันนี้มาพร้อมกับนะครับไฟนะครับ เป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์นะนะครับ เป็นลูกแก้วทรงกลมตรงนี้แหละนะนะครับ แล้วก็ด้านล่างมาเป็นไฟตัดหมอกนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ ซึ่งตอบโจทย์ในเรื่องของความหรูหราความสปอร์ตให้กับตัวรถเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะส่วนตัวล้อแม็กนะครับผมมาพร้อมกับล้อแม็ก two-tone นะครับล้อแม็ก two-tone ขนาดนะครับผมขนาด ยางขอบ สิบห้า นะนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมด้านนอกของตัวรถคุณผู้ชมครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะสำหรับคันนี้นะครับผมคันสีดำนะครับใครที่ชอบสีแบบเข้มๆขรึมๆโทนสีนี้ตอบโจทย์เช่นกันนะครับแล้วก็มือจับนะครับเป็นสีโครเมียมนะฮะแล้วก็มีสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับรองรับ อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดเลยนะครับทีนี้มาดูในส่วนของด้านหลังของตัวรถนะครับคันนี้นะครับมีการติดกล้องมองหลังขณะถอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับกล้องจะอยู่ด้านในนะครับถูกติดไว้ด้านในมองส่องผ่านทะลุกระจกมานะครับคุณผู้ชมตรงนี้นะนะครับผมแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามมีสเกิร์ต มีสปอยเลอร์อ่ามีสปอยเลอร์นะครับผมแล้วก็สเกิร์ตด้านล่างนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีกล้องอ่ามองหลังขณะถอยนะครับแล้วก็ด้านบนตรงนั้นจะเป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับที่เจ้าของเดิมติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัวนี้เป็นเบาะแถวสามนะครับสามารถวางของวางสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะบางท่านเนี่ยนะครับผมไปทั้งหมดสี่ท่านนะฮะ ไปทั้งหมดสี่ท่านห้าท่านรวมกับเด็กข้างเด็กน้อยข้างหน้าก็ได้เหมือนกันทีนี้ด้านหลังเบาะแถวสามอาจไม่ได้ใช้อาจจะพับเก็บนะเพื่อวางสัมภาระแบบนี้ได้นะครับผมวางเก็บสัมภาระแบบนี้ได้หรือถ้าเราโดยสารหลายท่านนี่นะครับเอาเบาะขึ้นมาเพื่อที่จะปรับนะครับผมให้นั่งกันได้หลายคนนะครับได้หลายท่านนะข้อดีของ Mobilio นะครับผมจะมีเนี่ยครับผมในส่วนของ แอร์ แถวสองมาให้ด้วยนะครับซึ่งนะครับตอบโจทย์ในเรื่องของอุณหภูมิในห้องโดยสารที่จะแบบว่า เย็นรวดเร็วนะเพราะว่ามีแอร์อยู่ สองจุดสอง ตำแหน่งนะครับผมนี่ สำหรับใครที่ใช้เบาะแถวสามก็ใช้ได้หรือใครไม่ได้ใช้นะครับจะพับเก็บนะครับเพื่อวางสัมภาระต่างๆได้เหมือนกันนะฮะก็พับลงทีละส่วนแบบนี้แล้วก็ดันขึ้นมาแล้วก็มีที่ยึดตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็สามารถวางสัมภาระได้ยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่างนะครับคุณผู้ชมนะฮะสำหรับคันนี้นะ ทีนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านในกันดีกว่านะครับและทีนี้นะครับคุณผู้ชมครับมาดูที่เบาะ ห้องโดยสารด้านในนะครับผมนี่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับสำหรับในส่วนของ HONDA Mobilio คันนี้นะตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับสีโทนแบบคลุมดำนะฮะ เข้าคอนเซปต์กับสีตัวรถเลยนะครับค่อนข้างสวยนะครับคุณผู้ชมครับเบาะค่อนข้างกว้างนั่งค่อนข้างสบายนะฮะตัวนี้นะครับผมนี่ขนาดเบาะแถวหน้านะครับเอนมาแบบเกือบจะประชันชิดนะฮะผมเป็นคนที่แบบว่า สูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเซนติเมตรนะในส่วนของ leg room นะครับก็ค่อนข้างนั่งได้สบายนะครับแล้วก็ head room ค่อนข้างสูงเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับข้อดีของเขาคือทำให้อุณหภูมิในห้องโดยสารเนี่ยเย็นเร็วนะครับเพราะว่ามีแอร์ในส่วนของแถวที่สองตรงนี้มาด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับตอบโจทย์มากอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านในห้องโดยสารนะครับสามารถวางแก้วน้องแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับผมอำนวยความสะดวกสบายให้การ โดยสารได้อย่างราบรื่นแล้วก็ happy ในการเดินทางนะครับและตรงจุดนี้ก็ยังมีแบบว่าที่จับนะบางบางทีครอบครัวไหนมีผู้สูงอายุเวลาที่จะจังหวะก้าวขึ้นคว้าตรงนี้ปุ๊บก็ดึงตัวเองเข้ามาในรถก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเพราะว่ารถคันนี้มันไม่ได้สูงมากนะก็จังหวะก้าวก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าเด็กๆน้องๆหนูๆนะฮะทีนี้มาดูในส่วนของภายในของตัวรถครับคุณผู้ชมครับสำหรับคันนี้นะนะครับผมสภาพนะครับค่อนข้างที่จะค่อนข้าง สำหรับสภาพคันนี้นะครับค่อนข้างที่จะดูดีเพราะเจ้าของเดิมนะฮะดูแลรักษาดีมากนะครับผมคันนี้นะครับมาดูที่เลขไมล์นะครับไมล์เท่าไหร่ไมล์สำหรับคันนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามสิบสอง กิโลเมตรนะครับไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ เจ็ด พันสามสิบสอง กิโลเมตรนะครับผมสำหรับคันนี้ก็ยังคงน่าใช้นะครับมาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะครับผมนะเลือกฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลยนะครับสามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะครับแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับผมฟังวิทยุปรับระดับเสียงที่ตรงเครื่องเสียงได้แล้วก็พวงมาลัยแบบ มัลติฟังชันนะครับผมก็สามารถเลือกระดับเสียง volume ต่างๆได้หมดเลยนะครับนะถัดลงมานะครับทุกคันนี้จะเป็นแบบแอร์นะครับเป็นแอร์แบบ manual นะครับสำหรับคันนี้นะเป็นแบบแอร์ manual นะครับก็ปรับอุณหภูมิได้เลยนะครับที่วางแก้วนะครับช่องเสียบ ยู เอส บี ด้านล่างนะครับผมนะครับก็มีเหมือนกันนะครับหรือว่า เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับตรงนี้ได้หมดเลยนะครับผมนะอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารค่อนข้างได้เป็นอย่างดีมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับผมที่เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่อยู่แล้วนะครับผมคันนี้ตอบโจทย์นะฮะใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของรีบโทรหาผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เก้านะครับ สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่นะครับทีนี้มาดูในส่วนของห้องเครื่อง ห้องเครื่องเป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมมาดูกัน สำหรับคันนี้นะครับผมสภาพสวยน่าใช้แล้วก็น่าเป็นเจ้าของนะครับนี่ ดูโดยรวมนะครับน็อตเดิมๆไม่เคยขยับเลยนะฮะสภาพสวยน็อตเดิมไม่เคยขยับเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับ มาพร้อมกับนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะเกียร์อัตโนมัตินะครับนะคันนี้สวยนะครับผมสภาพดีรับประกันเลยนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับคันนี้ไม่มีอย่างแน่นอนนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะเป็นเจ้าของคันนี้ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับฟรีดาวน์ได้นะฮะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับเรายังมีโปรโมชั่นผ่อน ฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบสอง เดือนอีกด้วยนะครับ ผ่อนสบายๆ ยาวๆกันเลยนะครับผมช่วงสถานการณ์แบบนี้นะ ใครๆ หลายๆ คนต้องการ save เงินในกระเป๋านะครับ ก็เลือกเป็นการผ่อนแบบสบายๆ แบบนี้ได้ และนอกจากนี้นะครับฟิลยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มอบให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆ อยากจะออกรถ ผมอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถได้ง่ายมากนะครับผมนะฮะ ก็ โทรหาผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ นั่นเอง วันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ
วิธีลงทะเบียน ห้า ขั้นตอนง่ายๆ สำหรับรับสิทธิพิเศษและส่วนลดสูงสุด สองหมื่น บาท จากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ หนึ่ง สแกน คิว อาร์ Code และกดเพิ่มเพื่อน สอง กดลงทะเบียนหรือกดที่โปรโมชั่นดูรถสวยเข้าใหม่ สาม ลงทะเบียนผ่านแอปที่ต้องการ สี่ ใส่ข้อมูลลงในช่องเพื่อทำการลงทะเบียนและกดตกลง ห้า เลือกรถคันที่ต้องการรับโปรโมชั่นและกดรับส่วนลดทันที เท่านี้การลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษและส่วนลดจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมสามารถทักแชทสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ